สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับป้าปออีกแล้วนะคะ ในช่องเพจป้าปอจ้อเรื่องชีวิตและความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นช่อง YouTube ก็ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้ป้าปอจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่ตั้งเป้าหมายในการเลี้ยงลูกกันนะคะ 5 ข้อ ที่ควรจะตั้งเป็นเป้าหมายสำหรับการเลี้ยงลูกนะคะ ถ้าเราทำ5ข้อนี้อย่างน้อยก็เชื่อว่าลูกจะได้ดีแน่นอนนะคะค่ะ การเป็นพ่อแม่ก็ ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ แต่บางคนที่อยากมีลูกก็ไม่มี บางคนที่ไม่อยากมีก็มี ค่ะ หลายคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าถ้าเรามีลูกมาแล้ว เราก็มาตั้งใจดูแลเขาให้ดีดีกว่านะคะ มีคนบอกป้าปอว่าลูกเรานะคะ ถึงแม้ว่าเราจะร่ำรวยแค่ไหน ถ้าลูกเรา ไปต่อไม่ได้ ทำอะไรไม่เป็น คิดไม่เป็น เรามีสมบัติเท่าไหร่เขาก็ผลาญหมดอยู่ดี อันนี้ป้าปอก็เชื่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็เห็นมาหลายครอบครัวแล้วด้วยนะคะ วันนี้ป้าปอก็เลยจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่ตั้งเป้าหมายในการเลี้ยงลูกกันนะคะ จะต้องทำอะไรบ้าง มันถึงจะเป็นจริง มันถึงจะทำให้ลูกเรา เติบโตได้อย่างมีคุณภาพนะคะ มาดูด้วยกันนะคะว่า ของเราได้ทำแบบนี้บ้างไหม บางคนอาจจะทำอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้คิดใส่หลักวิชาการนะคะ ป้าปอก็มีอยู่ 5 อย่างที่จะแนะนำที่จะไม่ใช่แนะนำนะคะ ที่จะ แลกเปลี่ยนนะคะ อันที่1เลยนะคะ เราก็ต้องสอนให้ลูกคิดเป็นนะคะ อันนี้มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเรานะไม่สามารถที่จะตามลูกไปได้ตลอดเวลา ไม่สามารถที่จะไปสั่งไปสอนไปบอกว่าอันนี้ถูกอันนั้นผิดทำอย่างนั้นสิลูกทำอย่างนี้สิลูกนะคะ เราอาจจะใช้วิธีสั่งสอนหรือว่าบอกได้ในตอนที่เขาเด็กๆ แล้วเขาก็อยู่กับเรานะคะ ตั้งแต่เริ่มเป็นวัยรุ่นขึ้นมา ลูกๆก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังเราแล้วนะคะ เพราะว่าลูกๆเขาก็จะเริ่มฟอร์มที่จะเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะ เราจะต้องสอนให้เขาคิดเป็นนะคะ การสอนให้คิดเป็นไม่ใช่สอนวันไหนก็ได้วันนั้นนะคะ เราจะต้องค่อยๆสอนไป ค่อยๆบอก ค่อยๆแนะนำแล้วก็พาทำด้วยนะคะ พาทำหัดทำมอบหมายหน้าที่ให้รับผิดชอบนะคะ สอนให้คิดเป็น อยากให้ลูกเรียนเก่งสอนแบบนี้ อยากให้ลูกรับผิดชอบสอนแบบนี้ อยากให้ลูกเป็นผู้นำสอนแบบนี้ เราอยากได้ไปในทางไหนเราก็ค่อยๆซึมซับไปนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลานะคะ ไม่ใช่สอนวันนี้พรุ่งนี้เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆดูนะคะว่าสอนยังไงนะให้ลูกคิดเป็น เพราะว่าป้าปอก็เชื่อเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าลูกคิดเป็น เขาจะทำอะไรก็ได้ในโลกนี้ เขาจะใช้ความสามารถไปยังไงก็ได้ตามที่เขาคิดได้นะคะ แต่ว่าถ้าลูกคิดไม่เป็น เขาก็จะตามคนอื่น ลูกเราเรียนมาหรือว่าพอจบไปพอทำงานไป เขาก็คิดไม่เป็นเขาก็คอยแต่จะเป็นรับใช้คนอื่นหรือว่าเป็นบริวารให้คนอื่นหรือทำตามคนอื่นบอกเราก็ต้องสอนให้ลูกคิดเป็นแล้วก็คิดดีด้วยนะคะ สอนให้ลูกคิดบวกรู้หน้าที่แล้วเขาก็จะสร้างคุณค่าในตัวของเขาเองนะคะสอนให้ลูกคิดเป็นสำคัญมากนะคะเพราะถ้าเขาคิดเป็นวันที่เราไม่อยู่กับเขาแล้วเขาก็ยังจะเอาตัวรอดได้นะคะอันที่สองนะคะก็คือ พ่อแม่อย่าตั้งเป้าหมายไว้เยอะนะคะ ก็คือเราจะตั้งเป้าหมายไว้หลวมๆนะคะอย่าคิดว่าเป๊ะเลยลูกเราจะต้องเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดลูกเราจะต้องเป็น ผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้อำนวยการโรงเรียนขนาดใหญ่ที่สุด ลูกเราจะต้องเป็นวิศวกรลูกเราจะต้องเป็นคุณหมอค่ะอย่าตั้งเป้าหมายไว้ขนาดนั้นนะคะเราตั้งเป้าหมายไว้หลวมๆว่าอยากได้ลูกเป็นแบบนี้นะเราก็ค่อยๆดูแลไปแล้วก็สังเกตลูกไปด้วยนะคะว่าลูกน่าจะเป็นเหมือนที่เราต้องการได้ไหม ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ต้องการสมมติว่าป้าปอนะคะเป็นแค่พยาบาลอยากจะเป็นหมอจังเลยเดี๋ยวลูกกูออกมานี่แหละก็ต้องให้ลูกเป็นหมอแน่ๆแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วลูกเราออกมาอาจจะเรียนไม่เก่งหรือว่าเรียนเก่งเหมือนกันแต่เขาไม่ชอบที่จะเป็นหมอเขาชอบที่จะไปค้าไปขายเขาชอบที่จะไปติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่นซึ่งถ้าเป็นคุณหมอนี่ก็จะชอบเป็นหมกมุ่นวิชาการเรียนเก่งตั้งใจเรียนขยันไม่ค่อยเป็นคนท่องเที่ยวไม่ค่อยเป็นคนชอบ สวนเสเฮฮาแบบนี้นะคะ ถ้าลูกเราชอบสวนเสเฮฮาเขาอาจจะเปิดร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดรวยที่สุดแบบนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องห่วงว่า ลูกเราจะต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือว่าต้องเป็นครูตามแม่ต้องเป็นหมอตามพ่อแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะหรือว่าบางคนมีธุรกิจที่บ้านอยากให้ลูกดำเนินการต่อเราก็แค่ตั้งเป้าหมายไว้หลวมๆนะคะบางทีลูกอาจจะไม่ทำเหมือนที่เราอยากให้เป็นก็ได้ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้อย่างดิบดีแล้วมันผิดหวังเราจะเสียใจนะคะวิธีตั้งเป้าหมายนี้เราก็ต้องดูกำลังเงินเราด้วยนะคะสมมุติว่าเราอยากจะให้ลูกเป็นนักกอล์ฟดังระดับโลก ค่ะแค่อุปกรณ์กอล์ฟก็หลายหมื่นแล้วถ้าเรามีฐานะเท่านี้เราจะไปตั้งให้ลูกเป็นนักกอล์ฟระดับโลกได้ยังไงเพราะว่าการฝึกฝนมันต้องใช้เวลาแล้วก็ไม่ใช่ฝึกแป๊บเดียวเป็นนะคะต่อให้มีพรสวรรค์ขนาดไหนก็ต้องไปฝึกบ่อยๆนะคะอันนี้เราก็ต้องดูกำลังทรัพย์ดูแรงของเราด้วยนะคะว่าเราจะเอื้อมถึงไหมนะคะถ้าเราเอื้อมไม่ถึงเราก็ลดระดับลงมาอาจจะตั้งเป้าหมายแค่ว่าขอให้ลูกมีงานทำขอให้ลูกเอาตัวรอดได้จะเป็นกิจการของตัวเองหรือว่าจะเป็นรับราชการหรือว่าทำงานเอกชนก็ได้นะคะแต่เราไม่ควรจะไปตั้งเป๊ะว่าต้องตรงนี้ต้องตรงนั้นต้องบริษัทนี้เท่านั้นเพราะว่าพ่อเคยอยากทำแม่เคยอยากทำเข้าไม่ได้ถึงรุ่นลูกจะต้องเอาชนะให้ได้แบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะคุณพ่อคุณแม่แค่ตั้งเป้าหมายไว้หลวมๆก็พอนะคะในขณะเดียวกันก็ ดูกำลังทรัพย์ดูแรงของเราด้วยนะคะเห็นเขามีลูกเป็นนักเทนนิสระดับโลกเราก็จะปั้นลูกให้เป็นถ้าเรามีฐานะเพียงพอเราจะสามารถทำแบบนั้นได้แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องดูที่ลูกของเราด้วยนะคะกำลังความสามารถนะคะแต่ว่า เราสามารถที่จะตั้งเป้าได้แต่ขอให้ตั้งเป็นแบบหลวมๆนะคะ อันที่3นะคะก็คือ ให้ลูกรู้สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำนะคะให้ลูกรู้ว่าเราน่ะเป็นคนมีฐานะเท่านี้แหละ ค่ะให้ลูกรู้เลยว่าเรามีฐานะปานกลางนะเรามีฐานะยากจนนะลูกช่วยกันทำมาหากินนะถ้าลูกจะเรียนหนังสือลูกจะต้องขยันเพิ่มขึ้นนะเราจะเก็บเงินตรงนี้ไว้เพื่อให้ลูกได้เรียนนะคะ สิ่งที่เราทำก็คือเราทำอาชีพนี้ถ้าลูกอยากทำลูกก็ต้องทำให้เชี่ยวชาญมาดูพ่อแม่ทำนะสมมติว่าเราทำสวนนะคะอันนี้เป็นเกษตรแบบสมัยเก่าถ้าลูกมีเกษตรแบบสมัยใหม่ลูกสามารถที่จะเอามาแมทกันแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ขอให้ลูกรู้ว่าเราเป็นใครเป็นอะไรยังไงนะคะ ให้ลูกรับรู้ในสิ่งที่เราเป็นลูกก็จะได้ไม่ประเมินค่าตัวเองสูงเกินไปต่อให้เราเป็นเจ้าของห้างก็ต้องให้รู้ว่าเราลำบากมากเลยนะที่จะคงสภาพของห้างไว้ได้ เราจะต้องทำแบบนี้เราจะต้องทำแบบนั้นเราเป็นหัวหน้าเราเป็นผู้ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้เราจะต้องทำงานหนักกว่าเขาเราถึงจะได้คงแบบนี้อยู่มีลูกจ้างอยู่ได้ คนอื่นๆอยู่ได้ระบบมันจะต้องดำเนินไปด้วยดีค่ะเราจะต้องให้ลูกรู้ด้วยนะคะว่า พ่อแม่ อยู่ยังไงเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะ อันที่4นะคะก็คือเราจะต้องสนับสนุนให้ลูกได้ทำในสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักนะคะ ไม่ว่าเขาจะชอบอะไรรักอะไรก็สนับสนุนให้เขามีเวลาได้ทำนะคะ เราก็ต้องให้เขาทำงานอื่นช่วยครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็สนับสนุนให้เขามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เขาชอบด้วยนะคะอย่างเช่นชอบร้องเพลงแบบนี้นะคะก็สนับสนุนให้ประกวดไปเลยประกวดแถวบ้านประกวดงานวัดแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะไต่เต้าไปสู่งานประกวดใหญ่ๆเองนะคะความสามารถของเขาความมั่นใจของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วลูกก็จะมีความสุขแล้วลูกก็จะพัฒนาตัวเองได้ในส่วนที่เขาชอบนะคะ สิ่งที่เขาถนัดเขาจะมีความสุขที่ได้ทำนะคะอย่างเช่นลูกชอบวาดรูปก็ให้โอกาสเขาได้วาดรูปได้โชว์ผลงานอาจจะไปตอน มีงานหรืออาจจะไปตอนมีนิทรรศการแบบนี้นะคะ อาจจะมีแมวมองมาเห็นแล้วส่งเสริมให้ช่วยเราได้อีกแรงหนึ่งนะคะ ถ้าเขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบเขาก็จะไม่ติดยาเสพติดไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นที่เสียหายเขาก็จะมีความพร้อมที่จะทำอย่างอื่นพร้อมที่จะช่วยงานพ่อแม่พร้อมที่จะ พัฒนาตัวเองนะคะ แล้วเขาก็จะศึกษาหาความรู้ในสิ่งที่เขาเป็น ถ้าเรามีเงินมากเพียงพอ เราก็ส่งเสริมให้เขาได้เรียนพิเศษ ได้พบกับโค้ชได้พบกับคนที่เก่งๆค่ะ บางทีการเดินทางลัดก็ดีกว่าการเดินอ้อมกว่าจะไปถึงนะคะ การเดินทางลัดป้าปอหมายถึงการมีโค้ชที่ช่วยแนะนำช่วยดูแลประสบการณ์ของโค้ชความชอบของโค้ชก็จะนำเขาไปสู่เป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ตรงมากกว่าที่เราจะค่อยๆเดินอ้อมนะคะ อันนี้เราก็ต้องดูที่กำลังความสามารถกำลังเงิน แล้วก็แรงที่เราจะสู้ไหวด้วยนะคะ เรื่องที่5นะคะ ก็คือให้ลูกได้เลือกเส้นทางชีวิตของลูกเองนะคะ ขอให้ลูกเอาตัวรอด ขอให้ลูกมีสังคม ขอให้ลูกอยู่ได้ เขาก็จะสามารถเลือกเส้นทางชีวิตของเขาเองได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบอกว่าจะต้องเป็นครูเหมือนพ่อ จะต้องเป็นตำรวจเหมือนแม่เป็นเหมือนพ่อ เป็นครูเหมือนแม่ เป็นตำรวจเหมือนพ่อ เป็นคุณหมอเหมือนลุงนี่นะคะ อย่าไปสร้างไอดอลให้เขา สร้างไอดอลให้เขาได้ถ้าเขาชอบนะคะ แต่เราอย่าไปยัดเยียดความฝันของเรา ให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นนะคะ แต่ว่าบางทีบางคนก็สมหวังนะคะ เพราะว่าลูกชอบเหมือนที่เราคิดนั่นแหละค่ะ อันนี้ถือว่าโชคดีนะคะ แต่ถ้าลูกไม่ชอบก็ไม่ต้องไปบังคับนะคะ ให้เขามีโอกาสได้เลือกเส้นทางชีวิตของเขาเอง ถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้ทำ5อย่างนี้ รับรองว่า เป็นเป้าหมายที่ประสบความสำเร็จแน่นอน คุณพ่อคุณแม่ไม่ผิดหวัง ลูกก็ไม่เครียด แล้วเขาก็สามารถที่จะทำให้ตัวเขาประสบความสำเร็จได้จริงๆนะคะป้าปอเชื่อเช่นนั้น แล้วก็ได้ทดลองทำด้วยตัวเองแล้ว ก็คิดว่ามี ความสุข มีความงาม ได้เห็นสิ่งที่เป็นอยู่ครอบครัวก็พูดคุยกันได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้ายังไงคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่ยังไม่ได้ตั้งเป้าหมาย หรือว่ายัง มีลูกที่ยังเล็กอยู่ หรือว่าเพิ่งจะเริ่มสร้างครอบครัวก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะ 5 อย่างที่ป้าปอบอกนะคะ สรุปอีกทีนะคะก็คือสอนให้ลูกคิดเป็นค่ะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายแค่หลวมๆนะคะ แล้วก็ให้ลูกรู้ว่าเราเป็นใครทำอะไรอยู่อย่างนี้นะคะ ให้ลูกรู้สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วก็อันที่4ก็สนับสนุนให้ลูกได้ ทำในสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขารัก สิ่งที่เขาถนัดนะคะ แล้วก็อันที่5คือให้เขาเลือกเส้นทางชีวิตของเขาเองนะคะ แบบนี้ลูกก็มีความสุข เราก็มีความสุข ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็แบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ